สวัสดีครับผมแมนตอนนี้คุณกำลังรับชมช่อง manfit อยู่นะครับมีหลายคนทักเข้ามานะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันเยอะแยะมากมายนะครับว่าเฮ้ยพี่ลดไขมันหน้าท้องทำยังไงนะครับต้องซิทอัพกี่ทีต้องเล่นลูกกลิ้งกี่ทีกี่เซตต่อวันนะครับถึงจะสามารถลดไขมันหน้าท้องได้และสามารถมีซิกแพคได้นะครับผมต้องขอบอกก่อนตอนนี้เลยนะครับว่าผมไม่ได้ anti นะครับหรือไม่ได้โจมตีคนที่ซิทอัพหรือคนที่เล่นกล้ามท้องหรือคนที่เล่นลูกกลิ้งนะครับอันนี้ผมไม่ได้ anti เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ผมอยากจะบอกว่าการที่เรานะครับไม่ได้โฟกัสเรื่องการกินนะครับเราไปโฟกัสเรื่องการเล่นลูกกลิ้งหรือซิทอัพอย่างเดียวนะครับมันก็ไม่ได้ทำให้เราสามารถลดไขมันหน้าท้องได้นะครับผมการที่เราจะสามารถลดไขมันหน้าท้องและสามารถเห็นซิกแพคได้นั้นนะครับมันอยู่กับการกินของเราล้วนๆเลยนะครับอย่างที่มีคนกล่าวไว้ว่าสร้างซิกแพคได้ที่ห้องครัวนะครับไม่ใช่ว่าเราต้องไปซิทอัพอยู่ข้างเตาแก๊สนะฮะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ <laughs> นะครับการที่เราสร้างซิกแพคอยู่ในห้องครัวนั้นก็คือเกี่ยวกับการกินนะครับถ้าเราเลือกกินอาหารที่ดีมีประโยชน์เราก็สามารถที่จะเห็นกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราได้นะครับเรามาเข้าเรื่องมีคนสงสัยว่าทำไมบางคนซิทอัพเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้วเล่นลูกกลิ้งเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้วทำไมก็ยังไม่เห็นกล้ามเนื้อซิกแพคของเราอยู่ดีนะครับอยากให้นึกภาพง่ายๆนะครับเพื่อนๆลองนึกภาพเหมือนกับว่ามีซาลาเปาไส้หมูสับก้อนหนึ่งนะครับผมไส้หมูสับนั้นอ่ะเปรียบเสมือนกล้ามเนื้อหน้าท้องของเรากล้ามเนื้อซิกแพคของเราซาลาเปานั่นก็เหมือนกับไขมันของเราตรงแป้งสีขาวน่ะก็เหมือนกับไขมันใช่ไหมครับถ้าเราไม่คุยมันออกเราก็ไม่สามารถเห็นไส้หมูสับของเราได้ใช่ไหมครับโอเคเหมือนกันเลยครับผมถ้าเรายังมีหน้าท้องอยู่ก็จริงนะครับเล่นซิทอัพลูกกลิ้งกล้ามท้องอยู่ข้างในก็จริงแต่ถ้าเรายังมีไขมันบังข้างนอกอยู่ก็ไม่สามารถเห็นซิกแพคของเราได้นะครับผมเปรียบได้เสมือนกับน้ำลดตอผุดนั่นแหละครับอันนี้สมมุติว่าอันนี้คือระดับน้ำนะครับยกตัวอย่างอีกแล้วอันนี้คือระดับน้ำอันนี้คือตอไม้ของเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับซิกแพคใช่ไหมครับตอไม้ระดับน้ำก็เหมือนกับไขมันถ้าเราลดจำนวนไขมันลงนะครับตอมันอยู่เฉยๆ อย่างนี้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 ปั๊บมันก็เริ่มเห็นตอใช่ไหมครับการเห็นตอก็เท่ากับว่าเราเริ่มเห็นซิกแพคแล้วนะครับและจะทำยังไงให้เราสามารถเห็นซิกแพคมีซิกแพคได้นะครับผมจะแนะนำเพื่อนๆอยู่3ข้อด้วยกันนะครับ 1. ให้เพื่อนๆไปออกกำลังกายซะนะครับผมการออกกำลังกายอาจจะไม่ใช่แค่ซิทอัพนะครับลูกกลิ้งหรือวิ่งหรือ cardio อย่างเดียวนะครับเราสามารถไป weight training นะครับผม Weight training bodyweight นะครับผมเต้นแอโรบิกอะไรก็ได้นะครับหรือการอย่างเช่น weight training หรือ bodyweight ใช่ไหมครับเราก็ออกกำลังกายพวกท่า compound movement หรือแบบพวกที่ใช้กล้ามเนื้อหลายๆส่วนอย่างเช่นถ้าเป็นสาย bodyweight เนาะใช้กับน้ำหนักร่างกายก็อย่างเช่นวิดพื้นนะครับดึงข้อนะครับผมหรือว่า squat นะครับหรือลุกนั่งนะครับผมการที่เราใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนนะครับมันก็ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญของร่างกายทำให้ไขมันเราลดนะครับและกล้ามเนื้อเราก็เพิ่มขึ้นนะครับข้อที่1นะครับไปออกกำลังกายซะแล้วก็ข้อที่2ให้เพื่อนๆนะครับกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะครับผมการกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ก็ไม่ถึงกับขั้นว่าคุมอาหาร 100% กินคลีน 100% แบบนั้นเครียดตายเลยนะฮะการที่มีซิกแพคก็คือการกินอาหารของเรานะครับไม่ใช่ว่าไปซิทอัพอยู่ข้างเตาแก๊สอันนั้นก็ไม่ใช่นะฮะก็คือเพื่อนๆเราไปกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะครับลองคิดง่ายๆว่าอันไหนที่มันไม่มีประโยชน์เราพยายามกินให้น้อยลงอันไหนที่เราคิดว่าเฮ้ยสิ่งนั้นมันมีประโยชน์ก็พยายามกินให้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็เรื่องลดนะครับการลดการกินของหวานของมันของทอดนะครับของเค็มผมบอกเพื่อนๆว่าให้ลดนะครับลดก็คือการกินให้น้อยลงนะครับไม่ใช่ว่าอดเลยนะถ้าอดเลยเนี่ยมันจะลงแดงตายซะก่อน <laughs> ผมก็อดไม่ได้ผมก็พยายามกินให้มันน้อยลงนะครับเพื่อนๆลองปรับใช้แล้วก็ adapt ตามได้นะครับผม
3. ให้เพื่อนๆไปนอนนะครับ เพราะการนอนที่มีประสิทธิภาพนั้นจะช่วยให้เพื่อนเร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันในร่างกายของเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 3 ไปนอนซะ แค่ 3 ข้อนี้นะครับ
เพื่อนๆนะครับก็เริ่มจะเห็นกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็บางคนบอกว่าแล้วจะซิทอัพดีไหมจะเล่นลูกกลิ้งดีไหมถ้าพี่พูดแบบนี้นะครับผมคำแนะนำของผมก็คือเล่นเถอะครับลูกกลิ้งก็เล่นไปเถอะครับผมซิทอัพก็เล่นเถอะครับเพราะว่ามันช่วยนะครับช่วยในด้านไหนล่ะกล้ามเนื้ออย่างเช่นอันนี้คือไขมันเราใช่ไหมครับอันนี้คือตอถ้าสมมุติว่าเราไม่เล่นกล้ามท้องเลยนะครับตอมันก็อยู่เท่านี้นะครับตอมันอยู่เท่าเดิมไขมันอยู่เท่านี้เท่าเดิมแต่ถ้าเรานะครับเล่นกล้ามท้องด้วยนะครับลูกกลิ้งหรือไม่ก็ซิทอัพหรือไม่ก็อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับกล้ามท้อง พอเราเล่นใช่ไหมตอเราก็สูงขึ้น มันมีขนาดมวลกล้ามเนื้อที่แน่นขึ้นนะครับกล้ามท้องเรามันแน่นขึ้นมันก็โตขึ้นใช่ไหมครับ ไขมันมันอยู่ที่เดิมใช่ไหมตะกี้ตออยู่นี่พอเราเล่นกล้ามท้องปั๊บตอมันอยู่ตรงนี้แสดงว่ากล้ามท้องเรามันพัฒนาใหญ่ขึ้นใช่ไหมเราแค่ลดไขมันนิดเดียวนะครับนิดเดียวก็เริ่มเห็นซิกแพคแล้วกลับกันนะครับเพื่อนๆถ้าใครไม่เล่นกล้ามท้องเลยทุกคนมีกล้ามท้องอยู่แล้วเท่าเดิมเหมือนกันทุกคนอย่างเช่น ไขมันอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่เล่นกล้ามท้องเลย ถ้าเราไปเน้นลดไขมันโอ้เราต้องลดมากเลยนะครับ กว่าเราจะเห็นซิกแพคจริงไหม อันนี้จึงเป็นข้อดีของคนที่เล่นกล้ามท้องไปด้วยนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเคลียร์นะครับ เคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจหลายๆ คนที่สงสัยมาตลอดนะครับว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะมีซิกแพคสำหรับคนที่ผอมหรือคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะก็ใช้เทคนิคนี้ได้ทั้งนั้นนะครับผม ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย